สวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการปั้นพอร์ตหุ้นคุณทำได้นะครับ วันนี้พบกันในหัวข้อ ระวัง หุ้นบริษัทจดทะเบียน ที่มีทุนชำระแล้วยังไม่เต็มนะครับ เพราะว่า ตาม ประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์นะครับ มาตรา 1106 เนี่ย เขามีสิทธิ์ที่จะ เรียก ให้เพื่อนๆเนี่ยชำระค่าหุ้นเพิ่มนะครับ ในกรณีที่ ทุนจดทะเบียน ชำระยังไม่เต็มนะครับ สมมติว่าเพื่อนๆนะครับ ไป ขอซื้อของในราคา 100 บาทนะครับ แต่เพื่อนๆ ขอจ่ายก่อนนะครับ 50 บาทเนี่ย เพื่อนๆก็ยังค้างเขาอยู่ 50 บาทนะครับจำเป็นต้องหาเงินนะครับ เตรียมไว้นะครับ เพื่อที่จะไปชำระอีก 50 บาทนั่นเองนะครับ แต่เพื่อนๆได้สิทธิ์นะครับ ในการถือหุ้นนั้นนะ เต็ม 100% แล้วนะครับ หมายความว่าเพื่อนๆได้ของไปแล้ว อันนี้ผมยกตัวอย่างเพื่อ เตือนเพื่อนๆที่จะลงทุนในระยะยาว อย่างเช่นทำ DCA อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ควรจะนะครับใช้ข้อนี้ในการพิจารณานะครับ เพราะว่าถ้าเราถือหุ้นยาวเป็น 10 ปี 20 ปีเนี่ย วันดีคืนดีเขาอาจจะนะครับ มีหนังสือมาเรียกเก็บเงินค่าหุ้นเพิ่มจากพวกเรานะครับ ผมยกตัวอย่างเป็นกรณีศึกษานะครับ ไม่ได้ให้ ปฏิเสธหรือแนะนำในการซื้อหรือขายนะครับหุ้นบริษัทนะครับ PPM บริษัทพรพรหมเมทัลจำกัดมหาชนนะครับ เขานะครับทุนจดทะเบียน นะครับ316นะครับ16,500,075 บาทนะครับ แต่คราวนี้ทุนจดทะเบียนชำระแล้วนะคือ211 ล้านนะครับ พูดง่ายๆก็คือเขาชำระไปแล้วประมาณ 66% เขายังค้างชำระอีกประมาณ 33-34% นะเพื่อนๆ หมายความว่าของ100 บาทเนี่ยชำระไปก่อน 66 บาท ยังเหลือที่ยังไม่ได้จ่ายนะครับอีก 33-34 บาทนะครับ แล้วในกรณีที่ ถ้ามีการเรียกเก็บค่าหุ้นแล้ว นะเพื่อนๆไม่ จ่ายชำระค่าหุ้นนะ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เอาอย่างนี้ก่อนนะครับ ก็คือ เพื่อนๆนะครับ ซื้อหุ้นมา 100 หุ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆจ่ายเงิน แพงขึ้นไปอีกแต่ได้จำนวนหุ้นเท่าเดิมอันนี้ที่ว่ามาเตือนกันนะครับหมายความว่าเราซื้อไป10,000หุ้นเราซื้อไป1,000หุ้นอย่างเงี้ย เราซื้อในราคา2บาทนะครับ28แต่พอเขาเรียกเก็บเต็มจำนวนนะครับเป็นครบ100บาทเราต้องจ่าย เพิ่มอีก 33-34% ต่อหุ้นนะครับ รวมแล้วต้นทุนเราเพิ่มขึ้นแต่จำนวนหุ้นเราเท่าเดิมนั่นเองเพื่อนๆ ฉะนั้นแล้วเราจึงควรระวังในกรณีที่เขานะครับมีจดหมายเวียนมาเรียกเก็บค่าหุ้นเพิ่ม แล้วเราไม่จ่ายจะเกิดอะไรขึ้นเขาก็มีสิทธิ์ที่จะฟ้องร้อง ตามมาตรา 1106 ได้นะครับในกรณีที่เขาฟ้องร้องแล้ว เราก็ยังไม่ชำระอีก เขาก็ มีสิทธิ์ที่จะริบหุ้นของเรานะครับ ไปขายทอดตลาดตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ นะครับมาตรา 1125 นะครับแล้วคราวนี้ในกรณีที่ ถ้าขายแล้วนะครับเอามาชำระค่าหุ้นแล้วนะครับถ้า มันได้เกินนะครับมูลค่าหุ้นก็คือเกิน300กว่าล้านเนี่ยนะครับ เขาก็จะต้องเอาในส่วนที่เกินนะ มาคืนเรานะครับแต่ถ้าสมมติว่าเขาริบหุ้นไปแล้วไปขายนะครับสมมติว่า100บาทเนี่ยเขาขายได้70บาทเนี่ยนะครับเขาขายหุ้นได้ต่ำกว่า นะครับราคาที่เป็นเกณฑ์100บาทของเขาเนี่ย เราก็ยังเป็นหนี้ อีก30นะครับฉะนั้นแล้วในเรื่องของการถือหุ้นระยะยาวโดยเฉพาะการทำ DCA หรือว่า หุ้น VI นะครับนักลงทุนหุ้นคุณค่าที่ว่า ชอบถือหุ้นระยะยาวเนี้ยนะครับเรามีความสุขเราจะต้องเอาเงื่อนไขทุนชำระ เต็มหรือไม่เต็มเนี่ยมาเป็นหนึ่งในเงื่อนไขสำคัญนะครับเพราะว่าเรานะครับซื้อธุรกิจไม่ได้ซื้อหุ้นอย่างเดียวนะครับเราจะไม่ใช้ตัวเลขเดียวโดดๆนะครับอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งในงบการเงินตัวเลขหนึ่งที่สำคัญสำหรับท่านที่จะทำ DCA หุ้นนะครับหรือว่าซื้อถือหุ้นลงทุนในระยะยาว นะครับเพื่อนๆก็เข้ามาที่ข้อมูลบริษัทนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปดูว่านะครับ รายละเอียดนะครับทุนจดทะเบียนชำระแล้วเนี่ยมีกี่ล้านแล้วเขาชำระไปแล้วเนี่ยเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆดูแล้วนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นเลยว่าอ๋อบริษัทไหนน่าลงทุนระยะยาวนะครับแต่ลงทุนระยะสั้นเนี่ยก็พอได้นะครับ หลายๆบริษัทนะเพื่อนๆสามารถตรวจดูได้อย่างนี้มติชนนะครับอย่างมติชนนี่ก็ทุนชำระแล้วของเขาก็ยังไม่เต็มนะครับเขาทุนจดทะเบียน225ล้านนี้นะครับแต่ทุนชำระเขา185ล้านอันนี้เขาก็ยังมีสิทธิ์เรียกเก็บนะครับ อย่างทิสโก้นะครับอย่างบริษัททิสโก้เนี่ยข้อมูลบริษัทเรามาดูนะครับทุนจดทะเบียน 8,000 นะครับ 8,000 กว่าล้านนะครับทุนชำระแล้วเต็มเรียบร้อยเต็มบริบูรณ์เกือบเลยนิดนะครับ300อ๋อนี่เต็มแล้วนะครับทุนชำระ อ๋อเหลืออีกนิดหน่อยนะครับ พูดง่ายๆก็คือ เหลืออีกประมาณ 4-5 แสนนะครับก็นิดๆหน่อยๆนะครับอันนี้มันจะมี คือพูดง่ายๆคือ ถ้าเราจะเลือกหุ้นลงทุนระยะยาวให้ดู นะครับว่าทุนจดทะเบียนชำระแล้วเต็มหรือไม่อันนี้นะครับเป็นหัวข้อในวันนี้ฝากเพื่อนๆให้พิจารณาครับสวัสดีครับ